กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดน้องมือนี่กับพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากำลังสิใส่
มันใส่แมงซ้อนเนาะ
ใส่ แมงซ้อนนะพี่น้องว่าแบบว่ามันเป็นแย่ๆอะนะขี้แมงซ้อนนะพี่น้องเฮาก็สิใส่ออกแล้วเฮาจังสิไปขัวขัวกินเพลพี่น้องเอ้ยเพลก็บ่เพลแล้วพี่น้องบ่ายเลยพี่น้องยังบ่ได้กินข้าวอยู่พี่น้องเฮาก็มาแต่หาแมงซ้อนนั่นแหละพี่น้อง
มือกล้องก็อยากสั่นหิวข้าว
มือกล้องกันนะ น้องขอดมือกล้องก็อยากสั่นเลยพี่น้องเอ้ยเอาดีๆเด้อมือสั่นเลยเด้อ
มือจนสั่น
มือสั่นพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแห้งเนาะเฮาก็เริ่มกำลังสิ เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาขี้ออกในคอเนาะเฮาก็สิใส่ออกพี่น้อง แต่ว่านี่พี่น้อง มันสิเฮ็ดให้แย่ๆอะไรกินบ่แซ่บเนาะเฮาออกแล้วก็ กินแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้อง ว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูแบบใด ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ
นี่เนาะ โตเป็นช้อนก็ใส่ขี้กันเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยอันนี้เฮาเอาขี้ออกแล้วเนาะ อันนี้ยัง ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ได้กินเนาะ หาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูแบบใดพี่น้อง
เราแมงซ้อนขึ้นขัวสิขัวแมงซ้อน
กำลังขึ้นขัวแมงซ้อนพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เออ
ตอนนี้กำลังใส่
ใส่เกลือลงไป
เกลือแป้งนัวเนาะชูรสลงไป
พี่น้อง
รอกินได้เลยบัดนี้
มาใกล้ๆพี่น้องเบิ่งดู
นี่เนาะโอ้
เฮากำลังขัวเนาะยังบ่ได้สุกพี่น้องเอ้ย
ย โอ้ ตอนนั้นยังให้สุก
เฮากะขัวแมงซ้อนสุกแล้วพี่น้องเอ้ย มากินนำกันป้าลุงสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะอยู่เมืองนอกเมืองนามากินนำกันเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อป้าลุง
สวัสดีป้าลุงมากินกันนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวกัน
มาเด้อมากินนำกันเด้อป้าลุงสุขุสุคนเด้
สบายดีป้าลุงทุกทุกท่านกินข้าวนำกันเด้อ
อ
เนาะ
กินข้าวเที่ยงมันนี่มันก็สามโมงแล้วบ่
แม่น
บ่เที่ยงแล้ว
<laughs> บ่เที่ยงแล้วบ่ายแล้ว
ได้เลยเนาะ
เมื่อยเลยมันมาจังซี่เมื่อยๆเนาะ
เหนื่อยจนสั่น น้องเกดหายน้องขอดจนเป็นตากล้องให้เมื่อกี้นี่สั่น
ตันเนาะ
<laughs> หิวข้าวแห้ง
อืม
อืมแซ่บเลยแมงซ้อนเนาะ
แซ่บแซ่บ
กินกับเมนูขัวแมงซ้อนแล้วก็
ที่เฮาไปหามาบ่ได้
มีกุ้งเต้นหน่อยหนึ่งเนาะที่ว่าเราเลือกกินเมื่อเช้านี่แหละ ไปหาก็เพื่อสิได้ขวด ขี้ต้มขั้นขี้ต้มพี่น้องเลย
ไป
ขึ้น
ลงไป
ขั้นขี้ต้มคุดจกอย่างเนาะเสียมจกมาใส่ สาน้ำขึ้นมาใส่เหยียบ
อันน้องพี่ขี้แห้งพี่น้องไม่ว่าจนบ่ได้
เคยได้กิน
ให้กินซะก่อน ยังเหมื่อยแห้ง
หิวข้าวแห้งว่ะเจ้
ยังเมื่อยแห้งหลายเอาภาพสองภาพสามภาพได้ภาพโตโต
ของแปลกๆเนาะ ปีปีละเทื่อว่าซั่นซะมันบ่ค่อยมีเด้พี่น้อง หายากอยู่เด้เนาะ อยู่ภายทั่วไปก็บ่ค่อยมีดอก แถวบ้านเฮาก็หายาก
มาเริ่มมากินนำกันพี่น้อง
ง่ายอยู่
แม่น
เตาแมงซอน
ปีละเทื่อนะได้กินนะ
อืม
ได้กินจักเทื่อละปีนึง อันนี้ฮะกับ
ครั้งแรก
เทื่อแรกของปีสองพัน
ก็เอฟ
ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะอืม เทื่อแรกครั้งแรกเลย
พศสองพันห้าร้อยสิบสี่
ตอนหนึ่งเราเคยไปหากับน้องกิกกี้ได้บ่หลายเนาะเราก็เลยบ่ได้เฮ็ดกิน
อืม แซ่บหลายพี่น้อง
อืม ได้ที่โตยุบตีสองเนาะ
แซ่บหลายคือหิวข้าวหลายบ่
อืม
หิวข้าวแห้ง
หิวข้าวแห้ง
จนสั่นน้องขอดจนเสียงห่าวเลย
<laughs>
เอื้อยพาไปเห็ดเส้นเพิ่น สาน้ำใส่แมงซ้อนอยู่ที่เป็นอื่นๆเนาะ
อืม
แดดก็แดดเนาะ
ธรรมดาพี่น้องขับรถไถคอยาว
อืม
ดีกว่าคอยาวไป เพื่อสิฮอด
ลืมลืมให้พี่น้องเบิ่งกันดินทรายเนาะทางไปนะ
อืม
ใส่แต่เลขหนึ่งตัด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 ไป
ลำบากเนาะ
คนนี้เป็นคนขับ พลิกหยุดรถพลิก
อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย
ยังบ่อยากจังหน่อยสิว่าน้องนัดคือกินข้าวหลายแท้ <laughs> หิวข้าวแห้งเนาะขอกินหลายๆหน่อยจักมื้อ
อืม
เป็นละลายมันบ่เห็นอ้วน
บ่แม่ที่รักก็บ่อ้วน
อืม อืม ให้มันอ้วนกว่านี้จักหน่อย
เห็นก็เจ้าแนะนำอยู่แล้วว่าให้กินยาอ้วนยายังโอ้ยว่าบ่มีเงินซื้อดอกค่ะว่า กินข้าวกินน้ำแล้วอดสากินบ่อยากก็อดสากินเนาะอยากให้กินอะไรอยากอ้วน
อืม มันอ้วนแห้งมากเลย
บ่อยากเต็มขึ้นจักหน่อยเห็นว่าก็ได้
คือนางหมู
ให้มันขึ้นจากสองสามโลเนาะ
อันนี้ ทำแม่งย่างซีน
เวลาก็สักสามสี่โล
สามสี่โลแม่น้องกิ๊กว่ะ
เอานางหมู
หิวข้าวแห้ง
นางหมู
กำลังตำกันอยู่
<laughs> ไอเดีย
แม่เนี่ยต้องกินหมูบ่อยๆแหละ
อ่านางหมูเลย มัน
ต้องกินหมูดูๆแหละทั้งนี้
อืมหมูกับแพง
อืมก็คือ
เดือนละเทื่อยังบ่ค่อยได้กินนะ
โล ตัวหนึ่งหาหกสิบ
แม่นอันโลหนึ่ง
สองร้อยบาท
บ่แม่นเกือบสองร้อยบาทเนาะ
อืม
เกือบสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องเอา
เฮาแพงไว้เฮาแพงไว้ซื้อบัตรเติมเงินถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดีกว่าเนาะ
หลายนะพี่น้อง
คือจะหาไว้ใช่ไหม
เอ้ยไหม
อืม
อิ่มแล้วไปเป็นตากล้องให้แน่
อืม
เนาะยังนั่งวะ
น้องขอเป็นอิ่มแล้วพี่น้อง
ตั้งแต่แม่น้องกิ้งยังใส่ หิวแห้งพี่น้อง บ่ซนน้ำไผ่แหละบ่ซนน้ำผลน้ำห้อยแหละกินอย่างเดียว ตอนนี้กำลังหิวเนาะ
บ่หิวในบ่ายนะพี่น้องเอ้ย
มา
ปลาลูกมันไม่ร้อย ลูกติ๊ตี้
สบายดีป่ะลุงกินขัวแมงซอนน้องกี่เลย
กุ้งเล่นมีไปกินอยู่เนาะ
กินยังบ่อยากพี่น้องเอ้ย กุ้งไผไปเถาะนี่
ตาตึกมาให้
เออ คือจะแห้งถี่ๆบ่
อืม
อืม
อืมมันที่กินไว้เด้อพี่น้อง
แจ่วก็แซ่บมีแต่แนวแซ่บๆ
บ่สนหิวข้าวแห้งพี่น้องเลย หิวข้าวจนสั่นน้องขอจนเสียงผ่าวเลย ขับรถไถมาเกือบบ่บ่ฮอดเฮือนเนาะ
อ่า
โพดดินทรายก็ลาย เพียงหัวเข่า
ทางไปก็ลำบากว่าติ
เพื่อเชนโตแมงซ้อนก็ไปก็ประมาณสามสี่ลักหมดเลยเนาะ
แม่น อ้าวทางสิรัก
อืม
ก็สั่งไปบ้านน้องขอดไปแล้วไกลกล้วยไปจังเนาะ
อืม
ไกลกว่า
ไกล
อืม
ไปก่อนเนาะ
อืม มันแต่ดินทรายบืบูบูนไป โพดโพ เพื่อจะได้กินแมงซอน ผิวเขาแห้งจนว่าบ่ถือ หมดสี่แล้ว กี่บ่อยู่เออแกมบุมไปทาง
เป็นบนไปเฮือนเขาเลย
อืม
ไปลิ้นแล้ว เด่นไปฮอดน้ำปัจจุบัน
เมื่อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งบัดสุขุสุคนพี่น้องสบายดี